ส่วนเรื่องของภัยธรรมชาติก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ตามกันช่วงแรกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศกันก่อนแล้วกันสำหรับพายุที่มีชื่อว่าไห่เฉินนั่นเองค่ะพัดเข้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นคือก่อนหน้าที่เจ้าพายุลูกนี้จะพัดถล่มญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อไหมคะซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนี่คือแบบสินค้าเกลี้ยงชั้นวางเลยอ่ะเพราะว่าประชาชนกังวลใจว่าเขาจะไม่สามารถออกจากบ้านได้นะคะพายุลูกนี้เข้าถล่มทางตอนใต้ของญี่ปุ่นเมื่อวานถึงแม้ว่าการเป็นพายุไต้ฝุ่นจะอ่อนกำลังลงขณะที่เคลื่อนตัวเข้าใกล้แผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่นแล้วเปลี่ยนเส้นทางออกสู่ทะเลทางทิศตะวันตกแต่ว่าสำนักงานรับมือภัยพิบัติแห่งชาติของญี่ปุ่นเขาก็มีการยกระดับเตือนภัยพายุเป็นระดับ 4 ระดับสูงสุดเลยโดยชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็เตือนประชาชนบนเกาะโอกินาวาและเกาะคิวชูทางภาคใต้ของประเทศว่าต้องอยู่ในภาวะเฝ้าระวังขั้นสูงสุดค่ะทาง NHK เปิดเผยว่าทางการญี่ปุ่นมีคำสั่งอพยพประชาชน 1,800,000 คนในพื้นที่ประสบภัยส่วนประชาชนอีก 5,600,000 คนได้รับคำแนะนำให้อพยพซึ่งไม่ใช่การบังคับนะคะพร้อมกันนี้เนี่ยเขาก็มีการร้องขอว่าให้หลีกเลี่ยงสถานที่หลบภัยที่แออัดถ้าเกิดทำได้จะได้ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด -19 บางศูนย์นี่จำเป็นต้องปฏิเสธรับผู้อพยพเพื่อรักษาการเว้นระยะห่างทางสังคมประชาชนบางส่วนเขาเลือกที่จะเข้าพักในโรงแรมใกล้เคียงเพื่อให้เป็นไปตามคำแนะนำอพยพค่ะสำนักงานอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ผลกระทบจากไฉเหินจะทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาดินถล่มหรือทำให้แม่น้ำขนาดใหญ่เอ่อท่วมรวมถึงให้ระวังลมแรงคลื่นสูงและน้ำขึ้นจากพายุที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่ต่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้กับปากแม่น้ำมีการรายงานว่าพายุลูกนี้ทำให้ต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินเกือบ 550 เที่ยวและกระทบกับการเดินรถไฟรวมทั้งมีรายงานไฟฟ้าดับในบางพื้นที่ของเกาะโอกินาวาและที่จังหวัดคาโงชิมะค่ะพยากรณ์อากาศทำนายไว้ว่าเจ้าพายุลูกนี้เนี่ยน่าจะเคลื่อนตัวขึ้นเหนือและผ่านชายฝั่งตะวันตกของเกาะคิวชูก่อนจะมีการเคลื่อนตัวถึงคาบสมุทรเกาหลีช่วงเช้าวันนี้นี่แหละค่ะ